มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น ปฏิบัติพันธกิจเพื่อชี้นำแก้ปัญหาท้องถิ่นและสังคม ในโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม
ในส่วนนี้ก็จะดูแลเกี่ยวกับพวกระบบสูบน้ำระบบ off grid on grid
นวัตกรรมของโรงเห็ดนะคะ ก็จะเป็น รดน้ำเห็ดอัจฉริยะค่ะ
ก็จะทำเกี่ยวกับระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับ การควบคุมปั๊มน้ำ การควบคุมการให้น้ำพืชต่างๆครับ
ตู้อบนวัตกรรมของเรานะครับ ก็คือตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ตู้อบแห้งพลังงานแก๊สหุงต้ม เอาแก๊สหุงต้มเข้ามาใช้ในการ อบ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตู้อบแห้งฮีเตอร์ครับ ที่ว่าเอามาอบพวกกล้วยพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นผลิตภัณฑ์ให้กับชาวบ้านได้ครับ
โรงเลี้ยงไส้เดือนนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำเกี่ยวกับไส้เดือนนะคะ เราก็จะเอาไส้เดือนมาปลูกผักค่ะ
ก็ คอนเซปต์มันก็ลักษณะคือ เราอยากจะให้มันเป็นบ้านหลังหนึ่ง สำหรับ นักศึกษาที่เข้ามาศึกษา ภายในวิชาโปรแกรมนี้หรือวิชาอื่นๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ก็คือที่นี่ก็จะเหมือน เป็นบ้านหลังหนึ่ง เป็นหนึ่งครอบครัวนะฮะใช้ชีวิตกัน เหมือนครอบครัวนะครับใช้ชีวิตกันเรียบง่ายนะครับอยู่กันเหมือนครอบครัว
ผมเป็น นักศึกษาโปรแกรมวิชาเทคโนโลยีพลังงานรุ่นแรกครับ ก็เริ่มเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เนี่ยครับ บริเวณที่เราเห็นทั้งหมดเป็นป่า คือเราจะออกแบบให้เป็น พื้นที่เรียนรู้ให้กับนักศึกษานักเรียนหรือ ชาวบ้านชุมชน กลุ่มวิสาหกิจที่อยากได้แนวทางการแก้ปัญหาของแต่ละกลุ่มครับ
ที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือกับเกษตรกรหรือผู้ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การแนะนำวิธีการใช้แล้วก็ วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะ
นวัตกรรมตัวนี้ถ้าเอาไปช่วยในเรื่องของเกษตรกรใช่ไหมอันนี้มันทำให้ลดระยะเวลาเพิ่มเวลาเขามากขึ้น แล้วเขาสามารถไปทำอย่างอื่นได้แต่ก็ยังสามารถมาดูเห็ดของเขาได้เหมือนกันเดี๋ยวนี้มันคือ smart farm ใช่ไหมคะ 4.0 เขาก็จะเอาไปช่วยในของ smart farm เขาได้ในกลุ่มที่เขาทำอยู่ค่ะเกษตรกร
ในการสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เหมือนว่าตอนที่ชาวบ้านยังไม่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็เหมือนว่าเขาใช้ ระบบ ไอ้ รถแท็กสูบน้ำนะครับ ก็เหมือนว่าเขาจะใช้ในการลงทุนสูง แต่เราเอาโซลาร์เซลล์ไปครั้งเดียว เหมือนว่าเขาจะได้ทุนคืนกลับมาตรงนั้นเหมือนกันครับ เหมือนว่าเสียค่าน้ำมันเอาตังค์ที่ต้องเสียค่าน้ำมันไปมาใช้กับโซลาร์เซลล์ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
กลุ่มที่ตากแห้งต่างๆ เราก็เอาตู้อบแห้งไปให้ครับ อย่างล่าสุดที่เราเอาไปให้ครับหนองเต่าทองก็คือเขาเอาไปตากปลาเกลือครับปลาดุกปลาเกลือโห จากเขาตากแบบวันหนึ่งอะไรเงี้ยถ้ามีแดดดีๆนะครับ นี่คือเขาไปตาก3 ชั่วโมงเขาใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็แก้ปัญหาให้เขาเพิ่มกำลังการผลิตให้ แล้วก็ปราศจากแมลงวันตอมอะไรของเขาครับ สูบน้ำก็มีครับ สูบน้ำก็อย่างพี่ ไล่สวนคุณพล พี่จันนะครับ ก็แต่ก่อนแกก็เสียค่าน้ำมันก็ ค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้ก็แทบจะเป็นศูนย์
นางนภาน้อยมาชื่อเล่นชื่อจันเนาะส่วนมากเขาจะรู้จักแต่ชื่อจันอย่างเดียวค่ะส่วนคุณพงควายยิ้มค่ะ อบรมครั้งแรกของคปว.อาจารย์แอนขอเข้าไปร่วมกับอบรมของเราแล้วทางราชภัฏบอกว่า เขาไม่สามารถจะลงชุมชนได้ทุกชุมชนไม่รู้ว่าชุมชนไหนเดือดร้อนเรื่องอะไร พอดีเรากลับไปบ้านแล้วไปมีปัญหาเรื่องข้าวเกรียบมันปูเราเลี้ยงปูแล้วมีข้าวเกรียบมันปู ตอนนั้นมันเป็นหน้าฤดูฝนเนาะข้าวเกรียบตากไม่ได้ก็เลยทดลองเอาตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ไปให้เราอบข้าวเกรียบจากที่เราต้องตากสัก2 วันแล้วก็จะอยู่ประมาณสัก4 ชั่วโมงค่ะอันนี้ก็คือเป็นผลตอบรับครั้งแรก นวัตกรรมที่เราได้จากสวนพลังงานนะคะคือ 1 ลดต้นทุน 2 เราสามารถเก็บเงินออมก้อนนี้ไปชำระหนี้ที่เราเป็นหนี้เยอะๆมาได้แล้วก็มันทำให้เราอ่ะมีไม่ต้องดึงเงินอนาคตออกมาใช้เราสามารถ ลดทั้งต้นทุนลดทั้งแรงงานเราไม่ต้องจ้างแรงงานเข้ามาช่วยในสวนแปลง24 ไร่เราสามารถทำ2 คนได้ ช่วงที่หน้าแล้งเนี่ยน้ำมันเราต้องใช้น้ำเยอะเพราะว่าแปลงเรา 24 ไร่ น้องก็บอกว่าเรามาอบรมกันก่อน เรื่องพลังงานโซลาร์เซลล์ลดการลดต้นทุนเป็นแบบไหน ทีนี้ก็ไปเจาะเขาก็ไปเจาะบ่อบาดาลพร้อมโซลาร์เซลล์จากที่เราเคยเสียค่าน้ำมันอ่ะเดือนละ 9,000 กว่า 9,000 ถึงเกือบหมื่น ตอนนี้เราเสีย เหลือเดือนละ 600 เพื่อจะเอาน้ำไปเติมในสวนปาล์มของเรา อีกแปลงที่เราทำเป็น happy ค่ะลดต้นทุนได้ตั้งเยอะ สำหรับตัวเองอยากเห็นเพื่อนเกษตรกร ตอนนี้ต้นทุนมันสูง ปุ๋ยยาแพง ทุกอย่างมันไปกันหมดแล้ว แต่เราต้องพัฒนาตัวเองไปกับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ คือทางไหนที่เราสามารถลดต้นทุนเรื่องน้ำมันได้ พลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะ พลังงานโซลาร์เซลล์ถ้าเราไม่รู้เข้ามาหาสวนพลังงานเลย มาปรึกษาเด็กและมาปรึกษาน้องๆที่นี่ได้ เพราะน้องๆที่เนี่ยเขาเปรียบเสมือนครอบครัวของเราเปรียบเสมือนลูกหลานของเราคนส่วนมากจะบอกว่ามันลงทุนก้อนโต แต่ท่านอย่าคิดว่าท่านลงทุนวันนี้ แต่ระยะ 20 ปีข้างหน้าล่ะคะลงทุนครั้งเดียว เราต้องมาคำนวณว่าเราลงทุนครั้งเนี้ยเฉลี่ยว่าวันนึงเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ต้นทุนไปเท่าไหร่ เดือนนึงเราใช้ไปเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยคุณเงิน 50,000 ไม่เกินกี่เดือน คุณเอาคืนได้หมด ที่เหลือคือกำไรแล้วล่ะ อันนี้อยากให้เกษตรกรรุ่นใหม่ ลองไปคิดดูแล้ว คิดดูดีๆ แล้วก็ลองหันเข้ามาทำแล้วก็ลองมาดูก่อนก็ได้ ไม่ต้องตัดสินใจว่าอยากทำแต่ให้มาศึกษาดูก่อนกับน้องๆก่อนค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น ปฏิบัติพันธกิจเพื่อชี้นำแก้ปัญหาท้องถิ่นและสังคม ในโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม